สวัสดียามเช้าครับ วันนี้มาสุ่มไก่ครับผม สุ่มไก่สุ่มสายผมเลยครับ สายสอทศพลนะครับ อันนี้มาหา อาเปครับ นี่ครับ ใครสนใจก็ ติดต่อทางเพจเฟซ ทศพลได้ครับนี่ พิมพ์เข้าไปว่าทศพลโพธิสาขาครับนี่ นี่ครับ
ด้วยสุขภาพ เป็นรางวัล
โอ้ย
งาม
นี่หมูไก่นุ่มไก่น้อยครับไก่กระทง
อาหาร
นี่ครับ
ที่ช่วยเติมเต็มให้ทุกช่วงเวลาของชีวิตได้มีสุขภาพแข็งแรง มีความสุขและทำอย่างที่อยากทำได้เต็มความหมาย แถมหาซื้อได้ง่ายตามห้างสรรพสินค้า ร้านค้า ร้านขายยาชั้นนำทั่วไป หรือใครไม่สะดวกไปห้าง สั่งผ่านช่องทางออนไลน์ มั่นใจในคุณภาพของแท้แน่นอน โปรโมชั่นราคาพิเศษแถมส่งฟรีทั่วไทย ไม่ว่าจะเป็น
หลายครับไก่
LazMall Shopee Store หรือ Lazada หรือ
ตื่นตื่น แต่ไก่ครับเลย ใครสนใจก็ติดต่อได้ครับ ของพอพันธุ์ครับ ตีหมูไหนตีหมูนี่บ่ ตีหมูไหนหมูนี่บ่ หมูสี่ตัวนี่บ่
ไม่ไผ่เบิ่งบ่
ฮะ รอยมีรอยงามๆครับ อายุดีทุกตัวครับ แต่ร้อยงามเลยครับ มือเตะมาบ่ถึง ข้างนอกครับคุณ วางพันกว่าตัวเลยล่ะ <laughs> แม่พันกับแม่ครับสายพม่าอย่างเดียวครับนี่ สายแลนครับมาล้อ ฮะ เออมาอย่างเดียวน้องมัน กวาดสังเวียนไปเถอะกวาดแล้วบ่ ใครไปนี่นั่นนี่
ใครมันขึ้น
ไม่เตะหรอบ่ มีทุกร้อยมีทุกไส้ หลายหลายครับ จะได้ติดต่อมาเลยอยากได้ มีทุกรุ่นมีทุกไส้ ติดต่อผมได้เลย พิมพ์เข้าไป Facebook ผมเลยครับ ทศพลโพธิสาขา ร้อยน้อยก็มีครับ มีทุกไส้ครับมีทุกรอย ติดต่อผมเลยครับนี่ ฟังนี่ก็มีครับ ฟังนี่ก็ฟังพอพันธุ์ดิ ฟังพอไกลครับฟังนี่ พอไกลครับ สายพม่าครับ มารอ
บริเวณมาบตาพุดจังหวัดระยอง
สายมาพม่านี่
โดยเป็นท่อของบริษัทฟาร์มปิโตรเลียมรีไฟนิ่งจำกัดมหาชนได้รับการประสานจากบริษัทเมื่อเวลาเที่ยงคืน
เอามาลองเบิ่งครับ
30 นาทีของคืนที่ผ่านมา
ไว้มื้อนี้มาขัดไก่ครับมื้อนี้
ทางนี้บริษัทระบุว่าเกิดเหตุตั้งแต่
ขัดไก่
21:06 น.ของวันที่ 25 มกราคม โดยทุ่นรับน้ำมันดิบกลางทะเลจึงจำเป็นต้องยับยั้งไม่ให้น้ำมันเคลื่อนที่เข้าสู่ฝั่งเนื่องจากทิศทางลมพัดขึ้นไปทางเหนืออาจจะมีผลกระทบต่อชายหาดหลายแห่งในจังหวัดระยอง
นี่พอไก่ครับ
นายอธิพลเจริญพงษาอธิบดีกรมควบคุม
ต้นเหล้าผมครับนี่
ว่าผลคาดการณ์จาก
ต้นเหล้าสอสมครับ
ใช้ทำนายการเคลื่อนที่ของคราบน้ำมันในทะเลพบว่าหน่วยน้ำมันดังกล่าวอาจจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ชายฝั่งทะเลบริเวณอ่าว
ต้นเหล้า นี่ก็เตะ
กรมอุตุนิยมวิทยา
สี่ตัวนี่ครับ
ว่าหมู่เกาะ
มีตาอยู่ดีด้วยครับนี่
ที่ 28
เอาไปทำเนื้อทำตัวนี่แต่งเตะได้เลยนี่ครับ
9:00 น. ถึง 17:00 น.ในปริมาณประมาณ
นี่ครับ อยากตื่นยังหน่อย มันก็เห็นกล้อง นี่ตัวนี้ครับ นี่ตัวนี้ครับนี่ นี่ตัวนี้ครับ เตะสี่ตัวนี่มาเต็ง สี่ตัวนี่มาดิ เตะสี่ตัวนี่มา ชนะอีกตัวสาม สี่
สี่คู่
สี่คู่เตือนเองได้ป่ะ ไม่ สัมภาษณ์อาจารย์โทษนะครับ ผมเป็นไงครับ เป็นไงครับ มาสุ่ม
ใกล้หลายครับใกล้หลาย
ผมก็ไปจากนี้แล้วผมก็เอาไปจากนี้แล้วครับนี่
ป้อมออก
ฮะ ใครอยากได้ไก่ ติดต่อผมได้ครับ พิมพ์เข้าไปเลยครับทศพลครับ Facebook ผมครับทศพลโพธิสาขาครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผมสมัคร ก็ทักมาครับ มีหลายครับ แสดงว่าพี่ก็เกือบพันพนแล้วครับผม มีทุกไส้ ไล่ตะไคร้หน่อยไปครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับผม สวัสดีครับ